วันนี้เจอกับตัวเองแล้วครับ ตกหมอนเมื่อคืนปวดมาก วันนี้ก็เลยจัดเลย โอ้ย
วันนี้คุณผู้ชายตกหมอนนะคะ คอหันไม่ได้ เป็นหุ่นยนต์ เราก็ ท้าพิสูจน์ด้วย Herbal_Cream นะคะ สารสกัดจากใบกระท่อมของเรา ทาแล้วก็แค่นวดเบาๆนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า หายจริงๆเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ย ไม่มีพยานอยู่นี่เลยสักคน โอ้ โอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้เลยครับ เมื่อกี้ผมบิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก้มก็ไม่ได้ครับ มันก้มก็ต้องปวด มันปวด มันล้าตรงนี้ครับ เอ๊ะ มันหายจริงแล้วตอนนี้ มันไม่มี มีนิดๆอยู่ แต่ว่า เมื่อกี้มันอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ โอ้ เอาละ โอ้ย อ๋อ สุดยอด